สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เห็นไหม กล้วยกล้วยบ้านใครมีกล้วย ที่กินแล้ว ไม่ได้เอาไปแปรรูป งอมแล้ว เอามาบำรุงพืชผักของเราให้มันเขียวสดงดงามแตกกอกันดีกว่า เนะ ไปเตรียมมาข้าวสาร ยิ่งเป็นพวกข้าวสารที่แบบเก่าๆแล้วอ่ะมอดเมิดขึ้นอันนี้ของเรามีทั้ง ไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าว ขาวหอมมะลิ ไม่ยากเลยเทไปเนี่ยใส่น้ำประมาณนี้แหละ รวมวิตามินนี่ต้นไม้เรา ใส่ไปด้วยกัน <laughs> นี่นะอะบีบี้บีบี้บีบี้ บีบี้กับข้าว นี่ รวมวิตามิน อย่าทิ้ง ปุ๋ยชั้นดี เนี่ยเขาจะไปทำให้พืชเรา ได้รับวิตามิน เกลือแร่ ต่างๆจากพวก กล้วย มีโพแทสเซียม นะ นี่ข้าวสารก็มีพวกวิตามิน นี่แหละทำแบบนี้นะจ๊ะหมักเอาไว้3 วัน แล้วก็ไปรดราดพืช ใส่น้ำไว้ประมาณนี้ สมมติหมักแล้ว3 วัน จริงๆส่วนมากก็เทใส่ถังหมักได้เลย เสร็จแล้ว เวลาผ่านไป3 วันเร็วมาก ก็ตักมาใส่สมมตินะตักมาใส่แค่นี้เทใส่เนี้ย คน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  เนี่ย รดราดไป แค่นี้เอง โอ้ย ต้นไม้ต้นพืชเราก็จะแข็งแรงแตกกงแตกกอ นะจ๊ะ ง่ายมากขยำขยำเข้าไป เพราะฉะนั้นกล้วย กินไม่ทัน ไม่ได้เอาไปแปรรูปเอาไปทอดเอาไปปิ้งไปย่างก็เอามาทำปุ๋ยหมัก ส่วนมากนะ ทำ จริงๆอ่ะขยำขยำเสร็จ เราจะเทใส่ถังเนี่ยถังหมักเห็นปะ นั่นแหละ เทใส่บรู แล้วก็ตักเราไม่ค่อยมีสูตรตายตัวนะ แต่ทำตามเราแบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่ มี นิดๆหน่อยๆ คนรักการปลูกก็ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะลงคลิปไปแบบไม่ต้องไปซีเรียส คลิปทุกคลิปของพวกเรานี่แหละ เดี๋ยวจะมีคนรักการปลูกมาเจอช่องพวกเราเอง อย่าลืมอยู่กฎระเบียบของพี่ยูเขานะเดี๋ยวนี้ก็เพี้ยนๆไงพี่ยูเนี่ย ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ติดเหลืองบ้าบอคอแตกมากเลย ทั้งที่มันไม่น่าจะติดก็ติด บนความโศกสันของใจดวงหนึ่ง เป็นความสุขซึ้งของใจอีกดวง บนความชอกช้ำฉันน้ำตารั่ว โอ้ยไม่มีแรงจะร้อง นี่ ขยำไปเรื่อยๆ เนี่ยเหมือนน้ำซาวข้าวนะ น้ำซาวข้าวรดต้นไม้นี่อย่างงามเลย วิตามินเพียบ เนี่ยทำให้ดูแค่นี้แหละ นี่ก็ ติดบ้างตายบ้างไอ้ที่กิ่งปักชำเนี่ยนะ peanut butter ของน้องหนวดเนี่ย มัมมรีเขาตาที่แอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจ fig หรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมมรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ตาเอ๋ นอนเป็นขนมปังเลยนะเหมือนหนอนด้วงนะอ้วนนี่ มาซื้อพวกพืชผักต้นไม้ของเนี่ยกับน้องๆเราเนี่ยคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมงี้ แล้วก็ น้องเอ9 9เกษตรอินทรีย์ก็ได้ลองทักไปดูสาวน้อยทำสวนได้หมดพวกเราขายต้นไม้รับรองได้ พวกเรามีตัวตนนะจ๊ะทุกคนอย่าไปซื้อไอ้พวกที่ขอเบอร์โทรศัพท์แล้วมันไม่ให้พวกนี้มิจฉาชีพ ไอ้พวกนี้ด่านักมามันเอารูปเราไปโกงนู่นโกงนี่อีกไม่แคร์หรอกไม่สนแจ้งความเรียบร้อยบันทึกประจำวัน อันนี้เป็นกิ่ง ของ มะนาว ตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะหลายคนรู้แล้วหลายคนปักติดแล้วแต่หลายคนยังไม่รู้ว่าเขาสามารถ เนี่ยแตกใบออกมาแสดงว่ารากเริ่มเดินอันนี้เป็นกิ่งของ peanut butter อันนี้กิ่งของ มันปูนี่ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายดี ไม่ติดก็ปักใหม่เท่านั้นเอง นี่มะเขืออะไรก็ไม่รู้ไปเก็บมา ที่มันงอกอยู่ตรงโต๊ะ ส่วนนี่ เราจะมีสิทธิ์ได้ไหมเราเห็นมันแตกยอดออกมาแล้วอ่ะ ฮะ อันนี้เป็นกิ่งของน้องเออ่ะ กิ่งของมะเดื่อสายพันธุ์มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้อ่ะ มันแตกยอดออกมาแบบนี้รู้สึกดีใจจัง อันนี้ด้วย อันนี้ก็แตก มาดูนะตัดมาปักทิ่มทิ่มอ่ะ เอียงมันเอียงเอียงเอียง เราเป็นคนชอบตัดกิ่งปักชำเนี่ย ของน้องหนวดไต้หวันสตรอเบอรี่ เขาตัดกิ่งปักชำยากจริงๆติดยากมันต้องเสียบตาไปดูที่ช่องน้องหนวดเดโชสุอิน เขาจะมีวิธีการขยายพันธุ์หม่อน นะจ๊ะ สองตายายเนี่ยขยันมากเลย ขยันทำมาหากินสู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเราตราบใดที่ยังมีลมหายใจตราบใดที่ยังมีแรงพวกเราก็ยังต้องดิ้นรนทำมาหากินกันทุกคน ร้องเพลงเพราะด้วยนะน้องหนวดนะไปฟังกันนะจ๊ะทุกคนสาวน้อยทำสวนก็ใช่ อันนี้เป็นของน้องเมลดี เราก็เอาไปตัดปักชำตัดไปขยายขยายเขาชอบแดดมากนะชบาเมเปิลเนี่ย จะบอกให้ เขาชอบแดดมาก อันนี้ผักแพรวตัดแล้วก็ทิ่ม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 อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายนี่ฟอกเลือดดี นะคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติกินได้เลย นี่ผักแพรวผักแพรวสระแอพอพานวอแหวนนะจ๊ะ เดี๋ยวตัดกิ่งแล้วก็ขยายอีก อันนี้ดูอาการไม่ค่อยจะดี น่าจะเป็นเพลี้ย ถอนดีกว่าเรามีเยอะละ แมงลักแมงลัก เพาะจากเมล็ด มันก็งามงาม โหระพานี่ตัดยอดไปปักตัดยอดก็ปักชำติดง่ายเนี่ยนะโหระพาเนี่ยตัดยอดตัดกิ่งไปปักชำขยายพันธุ์นะ ใส่น้ำหมักไปงามดี อันนี้ขึ้นมาแล้วโรยๆหวานๆ อันนี้เป็นฟูหมักฟูหมักนี่ไงฟูหมักโอ้ยได้ปุ๋ยได้ปุ๋ย ได้ปุ๋ยต้นกล้วย งามเลยปุ๋ยบ้านใครมีสวนกล้วยนะตัดเอามาทำปุ๋ยหมักนี่ใส่ต้นไม้นี่งามดีนะ อันนี้เพาะจากเมล็ด peanut butter น้องหนวด ก็เอากล้วยมาใส่ไปลงอีกช่องนึงซับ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 ตัดกล้วยมา ซับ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  แล้วมาเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะนี่ ลองดูนะจ๊ะ อันนี้เขาตัดกิ่งผักชำได้เลย เนี่ยตัดจากต้นเนี้ย แล้วก็เอามาทิ่มลงดิน นี่ แล้วเป็นดอกอีกต่างหาก ดูแล้วน่าจะมีรากแล้วล่ะ ตัดมาปักชำ อันนี้ตัดไปกิน ตัดใบไปกินฟูหมักนี่เขารสชาติจะขมนิดๆแต่อร่อยดีนะ อ่ะนี่โอ้มะเขือยาวมันทั้งหนวดนี่เชื่อป่ะปลูกครั้งเดียว ปลูกครั้งเดียว เขาจะอยู่ได้เป็นปีเลยอ่ะตัดแต่งบ่อยๆ อันนี้เก็บหลายรอบแล้ว เนี่ยมะเขือยาวมันน้องหนวดที่ให้มาเนี่ย ติดโอ้เขาก็ยังติดดอกเป็นนานแล้วนะต้นเนี้ยอยู่ด้วยกันกับไต้หวันสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นเพลี้ยนะ เนี่ยเห็นป่ะ วิธีการของเราคือเด็ดออก เด็ดออกนะ เด็ดออกให้หมดเลยหรือจะตัดแต่งใหม่หมดก็ได้ เนี่ยเป็นเพลี้ยที่หงิกหงิก ใครจะทำแบบ เอามาฉีดพ่นก็ได้ แต่ส่วนมากนะเราจะตัดออกตัดแต่งออก อันนี้เอาไปไหนโยนลงเนี่ย ให้ กำจัดเพลี้ยไปด้วย โยนลงถังหมักไป ยี่หร่าตัดยอดปักชำติดง่ายแต่ถ้าเห็นเขามีอาการเป็นเพลี้ย ตัดแต่งออกไปให้หมดเลยยิ่งดี อันนี้สะเดาจำเป็นต้องเอาไว้ เพราะว่าสามารถ เนี่ยเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลย เห็นป่าว่าปลูกใกล้ๆกันเนี่ยพืชผักขมๆอ่ะเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ได้ช่วยไล่แมลงเลย เว้นแต่ว่าตัวเขาจะย่อยสลายแล้ว เนี่ยต้องเด็ดใบเด็ดยอดสมมตินะอ่ะ มันเป็นเพลี้ย เอาพืชผักขมๆมาใส่ต้นไม้ ต้องรอให้เขาย่อยสลาย นั่นแหละรากเลิกเขาจะดูดขึ้นมารักษาต้น ไล่มาลงไล่แมลงไล่เพลี้ย ศึกษาหาข้อมูลกันนะจ๊ะ คนที่ทำ ช่องปลูกผัก ลงคลิปเรื่อยๆยิ่งลงเยอะยิ่งดี ช่องมันลอยตัว พวกตระกูลมะเขือเขาตัดปักได้นะ เนี่ยตัดกิ่งเข้าไปทิ่ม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 กดดินให้แน่นๆ นี่เดี๋ยวเอามาเก็บไป ชอบกินสดๆน่ะ เป็นอะไรที่อร่อยมากเลย ฟูหมักเนี่ยเราชอบกินผักสดๆน่ะ ปลูกเองกินเองมาดีตรงนี้แหละอันนี้ของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะ เนี่ยอันนี้ก็จะเอาไปต้มจืดใส่หมูสับ ชอบต้มจืด กิน นี่นานเฉาเหวยพวกนี้ปลูกเอาไว้ ใกล้ๆ แล้วก็ใส่ เอาไปไล่แมลง ถ้าจะทำน้ำหมักก็เอาพืชผักขมๆทุกชนิดเลย หนานเฉาเหวยอังกาบหนูฟ้าทลายโจรสะเดา แล้วก็บอระเพ็ด3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลหมักเอาไว้ แล้วก็เอามา ใส่ กรองเอาแต่น้ำ ใครจะฉีดพ่นก็ได้ น้ำ 1.5 ลิตรน้ำขวดใหญ่อะ ใส่น้ำเปล่าครึ่งนึงแล้วกรองเอาแต่น้ำใส่ครึ่งนึง นั่นแหละเขย่าให้มันเข้ากันแล้วก็ เอาไปฉีดพ่น พวกแมลงหนีหมดอ่ะมันขม เมื่อวานเจองูเป็นงูสิงหางลาย โอ้โห ยังไม่อยากเดินไปตรงนี้เลย อาเฮียเขาเปิดมาเจอ โอ้โหดู เปิดมาเจอ เปิดหน้าต่าง เจองูสิงหางลายตัวอ้วนเชียสมบูรณ์มากเลยเลื้อย ถ่ายไม่ทัน สิงหางลายไม่มีพิษ ช่วยกำจัดหนู สิงหางลายเขาจะไม่มีพิษนะ ไปอยู่ในกลุ่มงูอ่ะจะได้ไม่กลัวตอนแรกก็กลัวงูมากเลย เป็นอะไรที่น่ากลัว เห็นงูแล้ววิ่งจู๊ดเลยเดี๋ยวนี้เหรอเจองูแล้ว ตั้งหากล้องถ่ายอย่างเดียว อันนี้ก็ ปักไว้ ติดเนี่ยเห็นอย่างนี้นะเหมือนเราแบบ ดูแล้วเราดีใจนะที่เห็นเขา แตกยอดแตกอะไรออกมาเนี่ย กิ่งมะเดื่อฝรั่ง ให้อยู่กับน้องหนวดเนี่ย น้องเออยู่กับน้องหนวดนะ ทีนี้เราก็จะจำไม่ได้แต่ใบ ดูแล้วอาจจะเป็น มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ญี่ปุ่น เนี่ยเอาตัดกิ่งมาทิ่มๆแล้วเห็นเขาแตกออกมาอย่างเงี้ยยังวางใจไม่ได้เท่าไหร่ เนี่ยเห็นป่ะที่ปักเนี่ยเขาแตกออกมาเนี่ย หลายกิ่งเลย เราเป็นคนที่ชอบตัดกิ่งแล้วมาทิ่ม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 เวลาตัดกิ่งแล้วกดกดกดให้แน่นๆอย่าให้อากาศเข้าอ่ะ ตัดแล้วทิ่มอย่างเงี้ย อันนี้ตอนแรกไม่มีใบเลย ตอนนี้มีใบแล้ว อันนี้ก็ไม่มีใบอันนี้ก็แตกใบ แต่อย่าเพิ่งวางใจรอก่อน อันนี้ขิง ขิงอ่อนเดี๋ยวต้องหาที่ลงมานะ อันนี้เป็น เสาวรสที่ตัดยอดปักชำ เสาวรสตัดยอดปักชำได้เนี่ยน้องบี เนี่ยยอดเสาวรสอะอร่อย เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยคือหลายๆอย่างก็รู้มาจากพวกน้องๆเราเนี่ยน้องบีอะช่องแม่บีปลูกผักบอก ขยันขยันน้องบีที่น่ารักของพี่ต้อม ขยันทำมาหากินมากเลย เนี่ยถ้าน้องบีไม่บอกก็ไม่รู้ว่ายอดเสาวรสเขากินลวกกินน้ำพริกได้แล้วก็ปักชำได้ด้วยเนี่ยกิ่งปักชำ เห็นไหม ตัดแล้วมาทิ่ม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  เนี่ยโตดี หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ว่าเสาวรสสามารถตัดกิ่งปักชำได้และยอดเสาวรสก็กินได้ด้วย อร่อยลองดู นะจ๊ะ ให้ดูแค่นี้แหละ เก็บถั่วฝักยาวไปกินละ อร่อยอร่อยปลูกเองกินเอง ลงคลิปไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักแค่นั้นเองไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะพวกเรา เหนื่อยเมื่อไหร่ก็พัก หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ ขยันเข้านะกลุ่มปลูกผัก ปลูกผักกินเองมันทำให้ร่างกายมันปลอดสารพิษ ไปแล้วจะพูดเลยลืมแล้ว ขยันทำไปเถอะกลุ่มปลูกผัก นะสักวันหนึ่ง ถ้าพี่ยูมันแก้กฎ ระเบียบแล้วเราก็จะได้เงินกันละได้เงินใช้ แค่นี้นะ